นี่ค่ะ พวกนางรำก็ได้แล้วล่ะ ไปตัดห้อยวันเอาไปไป
จ้าไปเอาว่า
เออไป
เนี่ยยังอยู่ ฮะ
อยู่ซื่อข้างในนั่นล่ะ
ครับ ตัดมาแล้วก็จะสวยงามเนาะครับ
จ้า
ผ้าลายงาม
อันนั้นซื่อซื่อก็ตัวสามร้อย
เออเอาไปเทศเกาะนั่นล่ะ
เออเอาไปก่อนแบบนั้น
สิไปเฮ็ดจั่งใดบ่เฮ็ดเกาะนี่
<laughs> จะเอาไปวัดยังว่าตรงดีอยู่
อืม
อืม ค่ะ มื้อนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
ครับผม
หลายผู้หลายคนร่วมมาทางช่องนะคะสิเป็นของแตงโมของยิ้มของเอกของวัน
ครับผม
ค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปเนาะค่ะทุกมื้อเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะคะเทิงฝนตกมื้อนี้ฝนตกหมดมื้อค่ะ
ฝนตกเลย
เพิ่งสิหยุด
ครับผม
ค่ะหยุดอากาศเปลี่ยนเสียงคนก็เปลี่ยน <laughs> เสียงปู่ก็สิเปลี่ยนแล้วมื้อนี้
<chuckles>
<laughs>
ครับ <chuckles>
ค่ะเทิงมันไอคอกๆแคกๆอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะกินยากินน้ำอุ่นเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงค่ะเพิ่นก็ทักมากินน้ำอุ่นเด้อแม่ครูกินยานั้นยานี้กินหมดล่ะค่ะกินหลายยาอยู่ค่ะค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศเปลี่ยนคือว่าล่ะ
ครับ เดี๋ยวก็แดด
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเนาะค่ะ
ครับผม
คือจั่งคือจั่งเพิ่นตั้งใจว่าเพิ่นสิเอาหินไปลงนั่นล่ะ
ครับ
เข้าบ่อแล้วออกบ่ได้ก็มี
ครับผมอืม
<laughs> ฝนหลั่งลงมาอีก
เมื่อวานแดดออกก็ออกด้วยสิบ่
อืม
อือมื้อวานนี่แดดว่ามันสิบ่ฝน
ตก
ครับ
ตื่นขึ้นมามื้อเช้าฝนตลอด
อา
ปู่บอกคันนี้ไปล้างเนาะแม่ล้างปุ๊บฝนตก
เออ
อืม
บ่หันหันล้างมื้อมื้อวานนี่ล้างรถคันนี้มื้อว่าสิล้างรถเบนซ์อีกมื้อนี้อันมื้อใดสิไปล้างรถเบนซ์ฝนนวลลงมาบัดนี้บ่ต้องว่าไปล้างรถซั้นดอก
อือฮึ
เลขก็ออก <chuckles> แปด
ลอยลอยไปติ
เอ้นางหญิงก็เลยว่าบ่ต้องว่าเด้อแม่บัดรุ่นคันว่ามันฝนตกว่า
สิบ
อา
ซั้น
<laughs> ไปล้างเลย
เออสิล้างล้างรถ
ครับ
ใครอยู่ล้างคันขาวมาแล้วแต่ว่าบ่ทันตกหั้นนะ
ครับผม
พอดีเลยว่ามื้ออื่นเอารถเบนซ์เด้อหญิงไปล้างพอดีฝนรวนลงมาเลย
อืม
เลยสิบ่ได้ล้างจักเลยสิบ่ได้ออกจักเที่ยเลขก็ได้
อือฮึ
อันบัดนี้ก็เลขมื้อวานนี่เข้าหมดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อิหยังก็ยามมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะ
ปู่บอก
ลาวครับ
ค่ะ
ปู่บอกว่าอิหยังก็อายุแม่ครูห้าสิบ
แม่นค่ะเพิ่น
ครับ
ก็ออกห้าสิบออกแปดสิบ
ห้าสิบแต่แต่ว่าปู่ต่อครับต่อ
แม่นค่ะเพิ่นต่อให้ เก้าสิบ
แปดศูนย์ ก็เลขรถ
รถ
แม่นเหลืออยู่สี่สิบ
เบนซ์เด้
สี่สิบก็มาออกอีก
บ่บอกวันเด้บอกว่าอย่าซื้อเกินเจ็ดสิบแปด
แม่น
เออ
สิบ
แม่นแม่อย่าซื้อ
ครับผม
ค่ะก็ได้เนาะค่ะก็ได้ผู้ละ
หลาย
ได้หลายคนอยู่
เล็กละน้อยเนาะค่ะเพิ่นก็ทักมาเพิ่นก็ทักมาบอกแม่ครูอยู่ก็ได้อยู่ได้กินนำปู่นั่นล่ะเที่ยละเล็กละน้อยไป
ค่ะเพิ่นสิฮอดวันที่
ครับผม
สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆจั่งซั้นเพิ่นว่า
หนึ่ง
ครับ
เนาะค่ะอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
เออ
สาธุสาธุปู่
ฮัลโหล
โอ้เสียงรอ
เสียงดีว่าล่ะ
เสียงรอคือเก่าไปปู่
แอคโค
ครับผม
โอ้โฮ
เสียงแอคโคร้ายหมูร้าย
<laughs>
นึกมองปูตาปูคือปะค้าปูผู้ปูปูคุมเจ้าคือเจ้าค้าเจ้าบ้านเจ้าท้องเออรักสมรักษาลูกร้านบ้านเมื่อให้ลูกคุมจึงเด้งนึกว่าอือพอมารับขันมาขันว่าอืมเอออือนั่งรักก็ไม่สบายเป็นยังบ่สบายว่าอะไรชื่อโอนคาร่าอืม
เออ
ก็เลยบ่สบายอืมภาพไปคือขึ้นข่าขวานก็เรียกว่าเสียเอออืมมันจะคือทำบายเนาะ
ครับปู่ <laughs>
อ้าวว่าบ่มือแห้งเด้อว่าบ่ทำบายนะเออก็ไปคือโอนคาร่ากันตัวเนาะอืม
ครับ
ขี่อุ่นสลา
ปกติว่าเปิดกันขันโอนคาร่าเคยเห็นว่าเรื่อง
ครับปู่
เออคันบ่มือเหือมือแห้งอืมบ่สบายไปคือโอนคาร่าว่าก็คือเด้ออืมสมัยเก่าเออสมัยใหม่คักก็เข้าใจว่า
สมัยใหม่วางได้ปู่
โอนคาร่าว่าหูจักคือช้าสวรรค์
ชิงช้าชิงช้า
โอ้ซิงซ่าสวรรค์
อืม อืม
เออ
เออถึงช้าสวรรค์ขึ้นน้ำกันมีความถูกจังสบายก็คือเด้ออืม
<laughs> ครับปู่
เนาะอืมมาเปิดกันค่ะอืมมือแต่บ่มือแห้งบ่สบายพอบ่สบายผ่านว่าอืมเออกระท้าเป็นวัดเป็นไอคือคือแบบอืมกักมากับข้าวเนาะเนาะ
ครับ
จ้ะปู่
เอออันนี้มันหยังหรืออันนี้เออร้ายผู้ร้ายคมเออร่วมบุญมาทางช่องเดิม
สาธุปู่
เออฝากร่วมบุญมานํคือเก่าเด้อพอเด้อหอยแข็งกันไปผู้ละเล็กละหน่อยนะว่ะมือหน่อยคือต่างหน่อยมือร้ายก็คือต่างร้ายนั่นละพอเออได้กินอาหารรายวันเรื่อยรู้นะหาทึบเก็บทึบแปดทึบก็ได้กินเรื่อยๆรู้นะอือพอ
ครับปู่
อือพอว่าให้มันถือได้มันจะมาเสียเงินมาค่ะแม่งเด้อเนาะ
ครับปู่
มือแรกมืออื่นว่าหยัง
มีครับปู่
มีละปู่
มืออือว่า
ครับ
อ๋อแกงไก่ขนมไม่ถูกแท้แท้มึง
แซ่บอยู่ปู่ยิ้มซิมแล้วก็แซ่บ
แทบคักอือเลยอือ
แซ่บอยู่ครับ
โอ้ยรักกินพอคือคือก็คือมันเอาบ่
<laughs> ป้อนป้อนบ่มีตอนเลยปู่
เจ้ามา
<laughs>
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจะตอนมาไม่ถมหรอกเออ
เตือนตอนไม่
ตอนไก่ไป
ตอนไหน
ตอนไก่พอฉันงงนั่นแหละถึงว่า
เสียเอกว่าก็บ่มี
กินแซ่บหลายซั่น
มันเป็นแค่ขนาดขี่ที่มักว่า
<laughs>
เนาะ
ครับ
ไปกินจังน้องไม่ชม
มันไม่ชมกระแสบอยู่
เออ
<laughs>
แคบข้างแคบไงคือเออ
แซ่บอยู่ปู่ แซ่บอยู่ครับ
ไปอยู่
อืม
<chuckles>
กินกับ
เป็นอะไรร่างว่านคือหนังนี่เด้ออืม
สดน้ำ
ครับ
สาน้ำทวนทวนอยู่
เออขาน้ำจนเหมือนถ้วยเนาะ
<chuckles>
บ่เสียเอกตอกเอาตอกเอาไว้ค่ะ
<chuckles>
คือแคบ
มาทีหลังปู่
คือแคบพอรู้เหมือนเลยเนาะ
ครับปู่
มาฉายดีนะ
ครับ
<chuckles>
มาฉายดีกับไม่มานะลูกเนาะ
ครับ
ครับปู่
อาหารลูกร้านมีโชคมีราบมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆนะลูกนะอืม
สาธุ
สาธุสาธุ
เอาอันนี้ว่าจังได
ชุดนางรำค่ะ
ชุดนางรำเดี๋ยวพ่อดูก่อนอืมคือว่านางระมิดานามสกุลว่าจังไดกันจิรานึกหรือว่าถือบ้านอืมขอให้อีนางหลามือโขกมือหลามือโขกมือหมาแล้วลูกเออขอเข็งเว้งหายหายพักหายพายออกไปมือแต่คืนดื้อๆเขามานั่นคือได้คืนงามมาค่ะได้คืนงามมาฝากอือพออืมมาฝากแม่คู่มาฝากนางร่ำอืมอ่าให้เฮงเฮงรวยๆงวดนี้พ่อจะให้รางวัลอืมอือนางวะนิราระมิราเนาะไม่ใช่วะนิราระนิราเด้อ
ครับปู่
เออคือให้ร่างบ้างเออเอาผ้าถุงมาให้นางร่ำทิพเกตพระนางแล้วกันว่า
สิบเจ็ดพระนาง
เออว่าทิพเกตพระนางคุณได้
สิบเจ็ด
ครับปู่
อืม เออทิพเกตกับทิพเกตตัวเนาะอืมมาถึงอ่ะเนาะ
อืม ครับ
เออก็คือได้รางวัลด้วยดอกก็คือให้ติ๊บให้ตามนางร่ำด้วยดอกอืมนางร่ำทิพเกตพระนางคือไปร่ำภาวะชาวเวสสุวรรณอืมท้าวเวสสุวรรณประทานโชคลาภในงวดนี้อืมรู้จักไหมให้ติ๊บนางรำคนละกี่บาท
จักบาทครับปู่
เจ้าอาจารย์ปู
เออจะฝ่าว่าเขางานมาถึงเวลาอีพ่อก็หนึ่งตัวนะว่ากันอืมเอาเบากะเบาเนาะเบากะเบานางรำทิพเกตพระนางให้ติ๊บคนละสิบแปดบาทสิบแปดบาทอืมแค่นี้แหละอืมไม่มากมายหลายเรื่องเข้าใจ
ครับปู่ เข้าใจครับปู่
ครับปู่
ได้คนละสิบแปดอืมอีนางหนักหน่อยคือเฉดได้พออืมคือเฉดได้ว่าพอคนไก่คืออืมคือเฉดนังหลังฮันโน่อืมฮันโน่คือเฉดว่าค่ะ
ครับ
อามันไม่คือเฉดรู้ป่ะ
มีครับปู่
มีจ้าปู
อืมเขาเรียกว่า อืมคือเฉดคือมือหนึ่งว่าว่า
ครับ
จ้า
เออคือเฉดใกล้แล้วนะอืมเอาเดี๋ยวนี้ว่ะ
จ้าปูเอาด่วน
ครับปู่
เอาตอนนี้ว่ะ
ๆจ้า
ครับ
ป้า ชดชดร้อน
จ้า
เรื่องหมูเรื่องแมวน่ะ
<laughs>
เนาะ
จ้า
อืมเอาก็คือชดชดร้อนร้อนตื้อบ่เอาเอาชดชดร้อนร้อนตื้อจักบาทเยอะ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 อืมเอาไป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 เป่าว่าพอว่าเป่า
บ่เก่า
พี่น้องแล้วพี่น้องแล้วพี่น้องแล้วปักเสืออึกมือพี่น้องอยู่แล้วอืม
พี่น้อง ครับ
เอาจ้าปู
อืมเอื้อง
ข้าวมาจำจ้ะปู
เออก็คือพ่อบอกกันได้
<laughs>
เออหาเงินยังมาจำว่าง่ายง่ายเลย
ครับปู่
เออเอื้องข้าข้ออยู่กับข้าออกได้
<laughs>
อมลูกปากอะขวักออกมาได้เลยหันจักคือมันยืนหมูยืนแมวมันถือเถินเออมันเป็นกับคือแต่ละหน้าเจรจากันรู้เรื่อง
<laughs>
แม่งบอก
ครับปู่
จ้าปู
เออจังแต่มันปืดปืดปืดจังไหนบุญ
เออ <chuckles>
มันค่ายว่าถึงมาเรื่อง
เป็นคือบ่อยากเว้านี่ติปู่
เออเบาไปมันก็เท่านั้นนะ
เออ
มันเป็นจังขันนะ
<laughs> ครับปู่
เออหันยืนมากก็คือกะเออพ่ออารมณ์อร่วยพ่อได้เว่าได้จากะเออขาเดียวกันยังไข่อยู่เนาะ
<chuckles>
จ้าปู
ครับ <chuckles>
อืม มันเปิดจังขันได้อืม
<chuckles>
เอาจังคือมือแรกสองทุ่มครึ่งเนาะ
ครับ
จ้า
อีนั่งกองกอยว่าจะคือรากเข้าอืม
จ้าปู
หูจักรากเข้าบ่
จ้า
รากเข้ารากพักเขียวมันนะอืม
จ้าปู
ครับปู่
เออเอาพักแค่หลายๆหูจักว่าเขาขายกล่องเท่าไหร่เอออีนั่งเขียวว่ามือดูแล้วพอมือดูเด้อว่าค่ะมาเหมาเราฝนตกดีหลายขายยากว่าค่ะอืมเหมาอีกคือเก่ารอบเหมาอีกคือเก่ารอบว่าเครื่องอื่นบ่มุมหรอกอืมเธอจังได้ก็ถือได้ไปคือเช่ามาหลาคือเก่า
ครับปู่ อืม
อืมขายเป็นกล่องหรือพอเรือก็เก็บกล่องมาค่ะ
เจ็ดสอง
เรือเก็บกล่องพ่อจะเหมาหมดเท่าไหร่อืมเก็บกล่องอ่ะเก็บกล่องเอาจังคืออีพ่อเอาจังคือว่าค่ะ
เจ็ดกองเจ็ดเก้า
แถมบักเขือคืนนั่งดูได้เก็บกล่องอ่ะอืมเอาก็คือพอเหมาหมดแมันบอกอืมขั้นเหมาหมดเอาจักเก็บสิบเก้าบาทอืม
เออ
เอาจักเก็บสิบเก้าบาทดึง
ครับปู่
อืมเก็บสิบเก้าบาทพอว่าอืม
เจ็ดสิบเก้า
เก็บสิบเก้าเอาจังคืออึ้งร่างเขียวพอคือเพิ่มให้อืมคือข้างข้อนเอาแปดคือว่าเอาว่าค่ะเอาเก็บสิบเก้าว่าค่ะ
เอาเจ็ดสิบเก้า
อืมเอาเอาก็เอาเนาะก็คือเก่าคือเออไปเอาแล้วหมดแล้ว
ครับปู่
เออไปเอาเอารถผู้ใดไปเอารถปักเคืออื่นมาละไป
เอารถเสี่ยเอกเนาะปู่เนาะ
อืม
อืมเอาข้างหนึ่งล่ะเด้อ
ครับปู่
ข้างคือมากน่ะ
ครับ
อืมคือข้างไหนเก่าข้างนั่งล่ะ
หกสอง
สี่หนึ่ง
อืมก็ไปเอารถผู้อื่นคือนะเอารถพอพอได้คือข้างร่างอืมร่างเขาเท่าแล้วเลยแหม่
อือ
เออไอ้บักเบ้งนี่คือออกงามได้คนกับตกรักบ่ได้จักบ่ได้กันก็คืออืม